สวัสดีครับเด็กๆทางบ้านนะครับ ในคลิปนี้ครับพ่อโอเล่มาพร้อมกับทิกเกอร์ครับมาพร้อมกับโดรนจิ๋วครับลำนี้ เมื่อวานนี้ทิกเกอร์ครับเอ่อไปคิดค้นวิธีครับกดมั่วตอบตรงๆเลยทิกเกอร์กดมั่วครับกลายเป็นเอ่อพ่อได้วิธีทำให้มันตีลังกาแล้วครับเอ่อมันมีตุ่มกดอยู่ที่รีโมทครับนี่ที่ปุ่มขวาบนนี่ครับมีเด็กๆทางบ้านครับบอกมาบอกกดปุ่มบนขวานี่เหมือนทิกเกอร์เลยครับ
เมื่อวานนี้หนูกด พ่อครับเมื่อวานหนูกด
กดปุ๊บแล้วก็กดเอ่อตัวเนี้ยขึ้นบนเดี๋ยวมันจะตีลังกาเองเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อทดสอบให้ดูครับอ่ามาคลิปนี้มาแก้ตัวหลังจากคลิปที่แล้วครับ อ่าโอเคพ่อเปิดสวิตช์ก่อนนะ รอสักครู่ครับ อ่าโอเคดังแล้วเฮ้ยทิกเกอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าคอยดูนะครับจับตาดูให้ดี
ไม่ต้องการ อ๋อในกลางพี่อ๋อ แต่หน้ากล้องเลย โอ้ลุงเจ๊ ไม่ไม่ เออ โอ้ โอ้ลมเย็นมาก มันติดพ่อ โอ้ เฮ้ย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  ฮัลโหล โอ้โห เครื่องบินหลับสูง เด้อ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  เดี๋ยว ปวดฉี่อ่อน โอ้ย อ่อนเลยอ่อนเลย วัน เฮ้ย วันพุธว้า